กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าขาผู้ที่อยู่ทางใกล้และก็ทางไกลทางใต้และก็ทางเหนือ ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะที่กำลังรับชมคลิปของผู้ข้าอยู่ตอนนี้พี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็สิเห็นผู้ข้าหลายคลิปเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้พัชชา สิเฮ็ดขันบักเบ่งใบลิ้นกระบือประยุกต์พี่น้องจ๋านี่คือกาบขันบักเบ่งที่พัชชาได้เฮ็ดไว้เนาะจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันจะเป็นลักษณะแบบใดเนาะจ้าจะเป็นลักษณะแบบบานออกพี่น้องจ๋าเนื่องจากคลิปที่แล้วพัชชาได้เฮ็ดเปียรัดข้อสอดไส้ดอกพุดไปแล้วเสียดายพี่น้องสิเอาไปหยังก็บ่ได้จะไปใช้งานหยังก็บ่ได้เสียดายก็เลยไม่เฮ็ดคลิปขันบักเบ่งเพื่อจะเอาเปียรัดข้อสอดไส้ดอกพุดคลิปก่อนมาเฮ็ดเป็นตีนบักเบ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า อันดับแรกเลยพี่น้องจ๋าการเฮ็ดกีบตัวนี้เนาะเป็นอย่างพัชชายังมาใส่ใบตองเสริมอยู่เพราะว่ากีบอ่าหรือว่าใบลิ้นกระบือของเรามีขนาดเล็กพี่น้องจ๋าพัชชาก็เลยต้องใส่อ่าใบตองกล้วยตานีอ่อนเนาะจ้าหรือใบตองกล้วยตานีน้ำว้ามาเสริมพี่น้องจ๋าเพื่อให้กีบมีลักขนาดมีขนาดใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะอืมวิธีพับกับพับเป็นกีบผักกาจะหนึ่งสอง หนึ่งสองใบลิ้นกระบือนี่เวลาเฮาแม่เอ่อเฮาเด็ดออกมาผึ่งลมไว้นะพี่น้องจ๋าจะประมาณห้านาทีสิบนาทีนะ จะบ่กรอบ มันจะใช้งานได้ง่ายเลยจ้ะหลังจากนั้นก็เอาวางลงไปกับใบกล้วยจ้ะพับทั้งข้างเข้ามาแล้วก็พับทบเข้าจ้ะ ขวาข้างนี้ก็พับคือกันจ้ะ ซ้าย นี่ เฮาก็สิได้กีบบักเบ่งงามๆพี่น้องจ๋าอืม อ่ะลองเบิ่งนำกันช้าๆจะกีบกันหนึ่งสอง หนึ่ง สอง แม็ก เอาใบตองมา วางลงไป พับ ขวา พับ ซ้าย นี่ก็สิได้กีบบักเบ่งแบบง่ายๆเลยพี่น้องจ๋าอืม อ่ะ พอเฮ็ดแบบนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋าจำจำนวนกลีบตามที่เราต้องการต่อไปพัชชาก็จะจิกใบตองวะไม่เฮ็ดยอดเนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรบุคลิปนี่คือว่าผิดเว้าถูกอยู่ ซ้อนกันไปจ้ะ ซ้อนกันไปสามใบแนวนี้เด้อจ้ะลดหลั่นกันลงมาพอสมควรเนาะ หลังจากนั้นเราก็ม้วน ม้วนยอดกล้วยเลยจ้ะ เป็นอย่างพัชชาจังเอามาซ้อนกันเอามาซ้อนกันให้หนาพี่น้องใบตองนะเพราะว่า บ่แน่พัชชาอาจจะได้ใช้เป็นตะปูพี่น้องจ๋าเพราะว่าอย่างแม็ก ยี่ห้อแม็กที่พัชชามีตอนนี้มันบ่ค่อยดีพี่น้องเนี่ย สามกล่องยี่สิบ สิบกล่องยี่สิบพะนะพี่น้อง พอดีแม็กเบิร์ดพัชชาเลยได้เอาตัวนี้มาใช้ แต่ในความเป็นจริงเลือกได้ก็บ่ใช้ดอกอันนี้พัชชาเอามาจากชลบุรีแม่ซื้อไว้ ก็เลยหยิบมาพร้อมพอดีของเจ้าของกับเบิร์ดลูกแม็กค้านไปซื้อก็เลยเอามาใช้ก่อนแต่ถามว่าดีบ่บ่ดีดอกพี่น้อง <laughs> บ่ดีดอกจ้า วิธีเฮ็ดเนาะจ้ะก็วางลงไปทั้งเบิดสี่ทิศจากกาบบักเบงเนาะนี่ วางลงไปทั้งหมดสี่ทิศจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆเลย อืม แม็กบ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ยลูกแม็กมันถือกันแนวนี้แหละ แม่ผู้ค้าเพิ่นซื้อมาแม็กพี่สั่งบุเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกว่าอันใดใช้ดีบ่ดีเนาะเพิ่นเห็นมันถูกเด้เพิ่นก็เลยซื้อมาบัดนี้ ลูกไปอันหาบ่มีลูกแม็กก็เลยได้ใช้ลูกแม็กเพิ่นนั่นแหละ บัดมาเลยเก็บมาพร้อมเสียดาย <laughs> นี่จ้ะ <coughs> แม็กทั้งเบิดสี่ทิศแบบนี้พี่น้องจ๋าชั้นต่อไปซับว่างจ้ะ ซับว่างนี่ลดหลั่นลงมานิดนึงพี่น้องจ๋า ลดหลั่นลงมานิดนึงบ่ลดหลั่นลงมาหลายดอกจ้ะ ซับว่างไปซับว่างมาพี่น้องจ๋าแต่บักเบ่งตัวนี้พัชชาจะเฮ็ดแบบ กาบที่ๆกาบแบบบานออกบานออกเด้อจ้ะพัชชาจะบ่เรียงลดหลั่นเด้อจ้ะ การเฮ็ดให้กาบบักเบ่งบานออกบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็ฮู้เทคนิคแล้วแต่หลายๆคนบ่ฮู้เทคนิคจ้ะเอาขึ้นให้สูงพี่น้องนี่ เอาขึ้นให้สูงเพียงกันเลย ให้สูงให้ที่ อย่าให้ต่ำลงกาบบักเบ่งต้องสูงขึ้นอย่างเดียวพี่น้องจ๋า ตัวใบตองนี่เราใช้มาเสริมเสริมซื่อๆดอกพี่น้องจ๋า ที่จะเห็นเด่นๆก็คือใบลิ้นกระบือต้องการเห็นใบลิ้นกระบือเด่นๆเวลาเฮ็ดเราต้องเอามือกำไปไว้พร้อมพี่น้องบางคนเฮ็ดบ่เอามือกำแม็กดีดออกเด้อพี่น้องจ๋ากำไปโลดกำไว้พร้อม เสริมขึ้น ลูกแม็กเบิดอะไร เบิดคักเบิดแน่ลูกแม็กก็ได้ บ่ดีก็บ่ดีอหลีได้พี่น้องเอ้ยนี่ บ่แม่นว่าสิอยู่เด้นี่ นี่ซับว่างกันไปซับว่างกันมาชั้นละสี่กาบจ้ะแต่พัชชาจะเฮ็ดสูงขึ้นสูงขึ้นหรือว่าให้เสมอกันเลยกับกาบแรก กาบบักเบง คันบักเบงเฮามันจะบานออกบานออกพี่น้องจ๋ามันจะเป็นอีกแบบนึงก็สวยเด้ แล้วแต่คนมักดอกว่าพัชชากับตะกี้ก็บ่ได้มักได้ประเทศไปเฮ็ดมาดอกเออคืองามแท้ว่าซั่นอืม แล้วแต่คนมักเด้อพี่น้องเด้อแล้วแต่มัก กีบบานออกบานออกมันจะเป็นขันบักเบงประยุกต์หั่นแหละพี่น้องเพราะว่าขันบักเบงปกติก็เป็นกีบเรียงกันลงมาเรื่อยๆเนาะลดหลั่นกันลงมา แต่อันนี้บานออกบานออกบานเทะเลอเทะเลอบานขึ้นหน้าพัชชานี่แหละ <laughs> ก็จะสวยไปอีกแบบพี่น้องจ๋า ยังบ่ได้ทันละเคยเฮ็ดได้กีบใบลิ้นกระบือเอามาเฮ็ดแนวนี้ค่ะว่าแปะสวยไปอีกแบบจักสิสวยบ่สวย <laughs> กาบน้อยก็น้อย กาบใหญ่ก็ใหญ่ บ่เสมอกัน โทษไผบ่ได้ต้องโทษตัวเราเอง เราเป็นคนพับเอง อือ อันแม็กยากเราก็ตัดตีนออกให้สั้น มันจั่งแม็กง่ายพี่น้องจ๋า นี่ ง่ายๆบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเลยจ้ะ ถ้าเรารู้จักเทคนิคแล้วมันจะไปง่ายพี่น้อง ถ้าเราบ่รู้จักก็สิงมๆซาวๆแม่นบ่ พอเรางมๆซาวๆก็สิเป็นสับสน พอสับสนแล้วเฮ็ดบ่ได้ดังใจก็สิหงุดหงิดพี่น้องจ๋า เป็นอยู่บ่หรือว่าเป็นแต่ผู้ข้า ผู้ข้าก็เคยเป็นเด้พี่น้องจ๋า แต่ผ่านจุดพวกนั้นมาเบิดแล้วล่ะวะ แต่กี้มันหยังบ่เป็นบ่เก่งก็โอ้ยหงุดหงิด เป็นหยังมันคือบ่เป็นคือเขา เป็นหยังมันคือบ่ได้ดังใจ คิดไปเบิดบัดนี้ก็มาพิจารณาบัดนี้เออมันต้องแนวนี้ มันต้องแนวนั้น มันต้องเอาแนวนี้เข้าแนวนี้ เอาแนวนั้นเข้าแนวนั้น ผู้ข้าน่ะเป็นได้พี่น้องจ๋า แต่บ่ฮู้ว่าพี่น้องเป็นบ่นี่ กาบย้านบ่พอย้านได้พับกาบเพิ่มพี่น้องจ๋านี่ นี่ ถ้ามันแม็กบ่เข้า ถ้าแม็กบ่เข้าบ่อยู่แล้วพัชชาก็จะใช้ตะปูเข็มเสียบเอา เพราะว่าใบตองอ่อนเราไปฝืนก็บ่ได้เด้พี่น้องจ๋า ช้ำ อืม นี่ นี่ ถ้าใช้ใบตองอ่อนเสียบก็สิง่าย โอ้ว่าไปแล้วบัดนี้ ถ้าเอาใช้ตะปูเสียบก็สิง่าย <laughs> พัชชาสิได้ภาพกีบักบิ่งเพิ่มพี่น้องจ๋า เออ น้องจ๋า ตอนนี้เสร็จเรียบร้อย สวยงามบ่จ้า พี่น้องจ๋าให้เบิ่งทางเทิงก่อนจ้า อันนี้ทางข้าง พัชชายังบ่ได้ตกแต่งดอกไม้เด้อจ้า คิดว่าสิบ่ตกแต่งแล้ว เพราะว่าใบลิ้นกระบือกระโดดเด่นแล้วก็สวยงามแล้วพี่น้องจ๋านี่ ต่อไปพัชชาจะเอาตีนบักเบ่งมาใส่ก่อนเด้อจ้า ตีนบักเบ่งนี่ก็คือเปียรัดข้อ สอดไส้ดอกพุธที่พัชชาได้เฮ็ดไว้เห็นเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า ประกอบเสร็จตีนของขันบักเบงเรียบร้อยแล้วจ้า ปีตีนขันบักเบงนี่กะใส่ดอกพุธลงไปแล้วเด้อจ้า สวยงามกับดอกพุธแล้ว พัชชาก็เลยไม่ตกแต่ง ไม่ตกแต่งขันหมากเบงเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขันหมากเบงก็มีความสวยความงามในตู้อยู่แล้วนะพี่น้องจ๋า เป็นไงเจ้าคะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า หากสวยงามถึกอกถึกใจก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ในเด้อจ้า เพราะผู้ข้าสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมต่อไปเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจ้าไปก่อนจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าจะอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า